สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกโปรโมชั่นนะคะที่หลายๆคนรอนะคะ หรือหลายๆคนรู้จักสินค้ากาแฟแบรนด์นางบี วันนี้สิ่งที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะคะ กาแฟนางบีปกติ สามห่อนะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท วันนี้รับไปเลยค่ะ สามห่อ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีนะคะ ใครที่ ไม่พร้อมโอน มีบริการเก็บเงินปลายทาง กาแฟนางบีนะคะสำหรับคนที่ชอบคอกาแฟ คุมหิวดีท็อกนะคะ และก็มีเทคนิคในการทานด้วยนะคะ ใครที่ชอบกาแฟนะคะ สามารถชงร้อนชงเย็นได้ สินค้านี้นะคะ กินแล้วดีกินแล้วสบายท้องสบายพุงมากๆนะคะ สั่งซื้อกดมาได้เลยนะคะ กดมาที่ลิงก์นะคะ พิมพ์คำว่าสนใจ